ยีราฟแคะแท้โหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับ แก้เพลาพร้อมโช้คโปรเฟนเดอร์ ขับวิ่ง 120 คันนี้นะ เข้าโค้ง 105 นิ่ง ๆ เลยบอกก่อนนะครับรูดได้สบายไม่เจ็บดากครับ เกรด Z ครับโปรดาว 89,000นะครับ เรามีโช้คให้ด้วย ก็ผ่อนประมาณเดือนละ 13,000 ต้น ๆ นะครับ สวัสดีครับ ผมบีไฮเนอร์นะครับจากสุภกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมรถของน้องกิติศักดิ์นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลำนี้เนี่ยนะครับจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ 89,000นะครับเป็นรุ่น Z นะครับเป็นโปรที่พร้อมกับจัดทรงช่วงล่างล้อแม็กนะครับพร้อมแก้ทรงช่วงล่างให้จบๆนะฮะจบจากศูนย์เลยจบจากที่เราเลยคือว่าออกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปแก้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนโช้คเซ็ตช่วงล่างนะครับแก้เพลางัดเพลายันเราเซ็ตให้จบเลยนะฮะแล้วเป็นสูตรช่วงล่างที่ได้รับการรีวิวจากลูกค้าค่อนข้างเยอะที่สุดในประเทศแล้วตอนนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีลูกค้านะครับคอมเมนต์มานะครับว่าช่วงล่างเอาไปขับขี่แล้วนะครับเกิดสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเข้าโค้งดีนะครับนุ่มนวลไม่แข็งไม่กระด้างนั่นเองเนาะก็จะเห็นหลายๆคนนะครับลูกค้าที่ออกไปแล้วก็รีวิวกลับมานะครับเนาะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงล่างที่จบที่สุดแล้วนะครับในระบบการขายของเซลล์นะครับกับโปรโมชั่นช่วงล่างจบสุดๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยดีครับว่าช่วงล่างจัดแบบไหนนะฮะ ครับช่วงล่าง feeling ดีๆแบบนี้นะครับก็ต้องมาจัดที่พี่บีเนาะนะครับถ้าอยากได้ตามที่ลูกค้าเขารีวิวนะฮะไม่ใช่ว่าเอา รูปแบบหรือว่าวิดีโอเนี่ยนะครับไปให้ที่อื่นทำมันไม่เหมือนกันหรอกครับผมรับประกันได้เลยเพราะว่า feeling ที่ผมทำเนี่ยผมทดสอบผม test นะฮะแล้วก็ได้รับ การเขาเรียกว่าอะไรรีวิวจากลูกค้าแหละนะครับก็ถ้าอยากได้แบบลูกค้าคนอื่นๆที่ออกไปเนี่ยนะครับก็ต้องมาออกที่ผมนะฮะไม่ใช่ว่าเอา รูปหรือว่าเอาอะไรที่ผมทำเนี่ยนะครับไปให้ร้านอื่นทำยังไงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ feeling มันต่างกันแน่นอนเนาะนะฮะแล้วก็มันไม่มีใครที่จะมาเล่า feeling ได้ถึงขนาดนี้หรอกนะฮะเพราะว่ามันต้องเอารถไปลงไปลองด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีการแก้โน้นแก้นี้แก้นั่นนะฮะก็เป็นที่มาที่ไปของช่วงล่างที่มันจบนะฮะเพราะว่าบางคนเขาถามเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วพี่บีอยู่โชว์รูมที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยนะครับแล้วจะไปซื้อที่ศูนย์ที่เชียงใหม่หรือว่าที่อื่นเนี่ยนะครับมันช่วงล่างมันจะได้แบบนี้หรือเปล่านะครับผมตอบตรงๆเลยว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมรู้แต่ว่าที่ลูกค้าเข้ารีวิวมาเนี่ยลูกค้าเขามาจัดจากที่พี่บีที่อื่นพี่บีไม่รู้เลยว่าเขาทำแบบไหนมีการ test มีการรีวิวแบบนี้หรือเปล่านะฮะมีการ เข้าไปถามลูกค้าหรือเปล่าว่ารถช่วงล่างที่ทำไปเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะฮะเพราะว่าพี่บีเนี่ยจะโทรกลับไปทุก 6 เดือนทุก 1 ปีว่า ช่วงล่างที่พี่บีทำให้เนี่ยนะฮะมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับเพราะว่าพี่บีมีประสบการณ์มาแล้วไงนะฮะอย่างที่เคยเล่ามาเนาะอย่างคันนี้นะครับก็โหลดหน้า 1 หลัง 2 ก็คือเป็นทรงยีราฟแคะแท้ๆแหละนะฮะหน้า 1 หลัง 2 ยางเบอร์ 25/60 นะฮะล้อแม็กตัวนี้เป็นงานแท้รับประกันให้ 10 ปีนะครับเป็นงานของพี่หนุ่มเม้ง MK Sport นะครับที่ 37 ก้านยกล้อเบา Performing นะฮะ MK Sport เห็นไหมฮะเป็นล้อเบานะครับตัวนี้นะแล้วก็ล้อเนี่ยนะฮะถ้าแนะนำจริงเนี่ยพี่บีอยากแนะนำเป็นล้อ Performing ที่เป็นล้อผลิตแบบ การรีดเบาดีกว่าเนาะถ้าถามนะเพราะว่า 1 รถเราโหลดนะครับช่วงล่างเนี่ยมันจะเตี้ยลงซึ่งมันจะสัมผัสกับแรงกระแทกหรือว่าแรงยื้อนะครับเวลาที่รถตกหลุมนะครับได้มากกว่ารถทรงเดิมที่มาจากโรงงานนะครับเพราะว่าเราต้องการทรงที่สวยเราก็ต้องโหลดลงนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนั่นแหละนะครับประหนึ่งคือเราเอาไปใช้งานนะครับเราก็ต้องเลือกนะครับสเปคเลือกอะไรให้มันเหมาะกับรถที่เราจัดทรงด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใช่เพราะว่า มันยังไม่มีล้อ Performing ไงมันยังไม่มีล้อเบาก็ต้องใส่ล้อ casting ล้อหนักธรรมดาทั่วไปและปัญหาที่ตามมาคือว่าพวกอะไหล่ต่างๆช่วงล่างต่างๆเนี่ยมันสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับเพราะว่าเกิดจากแรงยื้อนะฮะ ขณะที่ล้อเนี่ยนะครับขณะที่รถเนี่ยตกหลุมหรือว่าวิ่งผ่านทางขรุขระนะครับมันจะเกิดแรงยื้อนะฮะล้อยิ่งหนักมันก็ยิ่งรื้อแรงนะครับมันก็เลยทำให้อะไหล่หรือว่าส่วนชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยสึกหรอเร็วเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรามีล้อเบาแล้วนะครับมันก็ช่วย save ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ตัวนี้หน้าหนึ่งหลังสองเนาะอย่างที่บอกนะครับก็แก้พองัดพอยันให้เรียบร้อยนะฮะ ล้อก็จะเป็นออฟนะครับหน้ากว้าง 9 นิ้วทั้ง 4 ล้อเท่ากันนะครับยางก็เท่ากันนะครับยางที่ใส่ให้เป็นยางไทยสำหรับสูตรยีราฟแคะเป็นยางไทยทั้งหมดนะฮะลายนิโตะเนาะ อ่ะทีนี้ไปดูข้างหลังกันบ้างครับ ด้านหลังก็โหลดลง 2 นิ้วนะครับเปลี่ยนโช้คโปรเฟนเดอร์นะครับกระบอกขาวแดงนะฮะเนี่ยครับ ข้างใต้เลยนะครับอันนี้กระบอกข้างหลังนะครับ เกรด Z เนี่ยนะครับโปรดาว 89,000นะครับเรามีโช้คให้ด้วยนะครับก็ผ่อนประมาณเดือนละ 13,000 ต้นๆนะครับประมาณนี้เนาะไป4งวดนะครับรถก็ราคาสูงนิดนึงนะฮะ ISUZU เราราคาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเข้าใจรถเกือบล้านนะครับเกือบล้าน 900,000 กว่าบาทนะครับราคาตัวรถนะครับ4ประตูนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนโช้คเนี่ยนะครับก็เอาตรงๆเลยนะครับพี่บีอยากจะให้เปลี่ยนโช้คทุกคันมากกว่าสำหรับรถจัดทรงนะรถถ้าไม่ได้จัดทรงก็ใช้โช้คเดิมไปนะครับไม่ว่าอะไรกันแต่ท่านอยากได้ feeling ที่รถที่มันหนึบขึ้นท่านก็เปลี่ยนโช้คเนาะแต่ว่ารถที่โหลดจัดทรงแบบนี้พี่บี แนะนำ เลยนะว่าให้เปลี่ยนเป็นโช้คโหลด นะครับให้มันเหมาะ กับรถโหลดดีกว่านะครับเราไม่ได้เรียกว่าให้เหมาะกับการใช้งานนะฮะให้เหมาะกับรถโหลดดีกว่าเพราะว่าโช้คเดิมเนี่ยนะครับเอามาใส่รถโหลดเนี่ยมันไม่ได้สมดุลกันนะครับ พี่ใช้ไปแล้วบรรทุกหนักๆนะครับปี2ปีนะครับใช้งานหนักๆเนี่ยบางทีแบบซีลแตกรั่วน้ำมันรั่วก็มีนะครับเพราะว่าคือโช้คเดิมเราไปกดระยะให้มันหายไปครับระยะให้มันสั้นลงไงนะทีนี้เวลามันขึ้นมันลงเนี่ยนะครับเวลามันทำงานมันทำงานหนัก นะฮะมันไม่ได้ถูกดัดมันไม่ได้ถูกกำหนดมาเพื่อรถโหลดเนาะอันนี้คือโช้คโรงงานนะครับแต่ทีเนี้ยพอเป็นรถโหลดปุ๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยนโช้คให้มันได้สเปคตามสูตรโหลด นะครับอันนี้ที่มาที่ไปนะคือบางทีเนี่ยผมเห็น ที่เคยขายกันตามโปรเนี่ย แนะนำลูกค้าบอกอ๋อพี่เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมเข้าใจแหละว่าท่านอยากได้โปรถูกนะครับท่านก็ต้องตัดโช้คออกไปนะก็คือก็ไม่หาเอาใส่เอาทีหลังเนาะนะครับอยากให้คำนึงนิดนึงว่าโปรโมชั่นเนี่ย ระหว่าง 89,000 หรือ 79,000 หรือว่า 69,000 เนี่ยมันไม่ได้ถูกแพงกว่ากันมาก อย่างน้อย โปรโมชั่นเนี่ยมันเอามาจัดรวมในราคาตัวรถอยู่แล้วเนาะของแต่งต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านก็ไปผ่อนเอานะฮะ เราควรที่จะทำให้มันจบทีเดียวเลยให้ลูกค้าจบทีเดียวเลยเพราะบางทีเนี่ยมันไปเจอปัญหาอะไรรู้ไหม มันไปเจอปัญหาที่ว่า คือพอลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนโช้คเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนโช้คร้านข้างนอกแล้วร้านข้างนอกเขาไปเจอช่วงล่าง คือบางศูนย์บางที่เขาแก้ช่วงล่างไปให้นะครับมันก็จบแต่ถ้าท่านไม่ได้แก้ช่วงล่างมาให้ลูกค้าเนี่ยถ้าไปเจอร้านข้างนอกที่เขามีฝีมือเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยเซลล์เขาไม่ได้แก้มาให้นะอ้าวท่านก็ไปตามแก้งานให้อีกรอบหนึ่งซึ่งมันกลายเป็นว่าลูกค้าเจ็บ2รอบ นะฮะเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนโช้คนะแต่กลับกลายเป็นว่าต้องทำช่วงล่างใหม่ดราม่าเยอะมากไปดูในกลุ่มได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้นะยกตัวอย่างให้ คือผมเข้าใจแหละลูกค้าบางคนเนี่ยอยากจะบอกเซลล์แหละแต่ว่าก็กลัวเพราะว่าด้วยคำที่ว่าซื้อตามโปรแล้วมันไม่จบไงนะฮะมันก็เลยต้องเจ็บตามหลังมาเรื่อยมาเรื่อยปล่อยไว้รถก็พังเพราะอะไรรู้ไหมฮะเน้นสวย นะครับไม่เน้นการใช้งานนะครับไม่เน้น feeling เลย ไม่เน้นการขับดีเลยกูจะเอาสวยอย่างเดียวเนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาตามมา เอาสวยโปรถูกผมบอกเลยนะครับ สวยแล้วถูกดีไม่มีในโลกครับมันเป็นมาตั้งนานแล้วประเทศไทยเนี่ยแบบนี้แหละ นะ สวย นะครับราคาโอเคช่วงล่างดีมีรีวิวเพียบอย่างเงี้ยเอาไปเถอะนะของผมเนี่ยผมเชียร์เลยเพราะว่าผมมีรีวิวให้ดู นะครับและมีหนำซ้ำรับประกันให้ด้วยช่วงล่างนะครับรับประกันช่วงล่างให้2ปีอุบัติเหตุ นะครับ จัดให้ฟรีด้วย เห็นหลายคลับนะครับที่เขาลงว่าซื้อ ตามโปรเซลล์แล้วมันไม่จบช่วงล่างต้องไปแก้ใหม่ นะครับลูกค้าก็ไม่กล้าบอกเซลล์ นะฮะเพราะว่า ได้โปรมาถูกไงซื้อตามโปรไงสุดท้ายรถก็ต้องไปรื้อรอบ2ช้ำบอบช้ำเนาะก็เป็นปัญหาตามมาให้ซื้อแล้วไปแต่งเองดีกว่าคือความหมายตรงนี้แยกให้ออกนะซื้อแล้วไปแต่งเองเนี่ยก็คือสำหรับคนมีตังค์นะถ้าคนมีงบจำกัดเฮ้ยกูมีเงิน 80,000 อยากจะได้โปรแต่งแบบนี้จบเลยอ่ะนะครับอยากได้แบบนี้ไม่ต้องไปแต่งนอกแล้วเนี่ยงบน้อยถูกปะนะฮะก็จัดได้ตามโปรเลย ถูกไหมฮะก็ต้องยอมแลกท่านก็ไม่ผ่อนเอานะครับผ่อนอุปกรณ์ที่ท่านบวกเข้าไปในตัวรถอ่ะถูกปะแล้วสำหรับคนเงินน้อยเนาะ นะครับแต่คนตังเยอะพี่ออกดาว ตามงบพี่ไปเลยนะพี่มีงบแสนพี่มีงบใช้เงินออกรถ150,000นะครับรถเปล่าๆนะ150,000แล้วถ้าอยากได้จบๆแบบนี้ท่านตั้งงบไปเท่าไหร่ครับ 40,000 50,000 เพราะฉะนั้นออกรถคันหนึ่งท่านต้องมีเงิน 200,000 ถูกปะ ถ้าโปร 89,000 ผมเนี่ยท่านออกไปเนี่ยออกไปได้รถเดิมๆนะสมมตินะโปรแบบไม่แต่งสมมตินะโปร 89,000 โปรแบบไม่แต่งโปร 89,000 ไม่แต่งไปแต่งข้างนอกอีก 40,000 50,000 ถูกปะรวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ 140,000 150,000 แต่สำหรับคนที่มีเงินจำกัดล่ะมีเงินตามโปรล่ะ 89,000 ล่ะ นะฮะ ก็ต้องมาจัดแบบนี้ถูกป่ะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะบางคนมีเงิน150,000ก็จริงแต่ในใจกูอยากใช้เงินรถออกรถแค่100,000อ่ะอีก 50,000 เราจะเก็บไว้เผื่อวันนึงมันฉุกเฉินเว้ยนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ OT ไม่ OT น้อยอย่างเงี้ยนะครับพอดีช็อตขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็หยิบเงิน 50,000 ที่เก็บไว้ ออกมาจ่ายค่างวดได้ เนาะผมเห็นหลายหลายคนนะเพื่อนแนะนำมาเฮ้ยเอาไปแจกเองดีกว่าสรุปแล้วเงินที่ตัวเองเก็บไว้อยากได้แบบนี้ก็ดึงออกมาจากบัญชีธนาคารหมดเลยเหลือติดบัญชีอยู่ 10,000 20,000 นะครับพอจังหวะที่ไม่มี OT เศรษฐกิจไม่ดี ช็อต ทำไงครับ ก็ต้องค้างค่างวด นะฮะแยกให้ออกเอาที่ตัวเองไหวเอาที่ตัวเองคิดอย่า อันนี้แนะนำนะครับอย่า ทำตามคนอื่นแนะนำทำตามที่เราไหวนะเพราะเวลาท่านไม่มีจ่ายค่างวดเนี่ยคนอื่นไม่ได้มาช่วยนะบอกก่อน การยืมเงินอาจจะยืมได้ครับแต่ มันก็อีกเรื่องเนาะท่านยืมได้ก็โอเคแต่ไม่เป็นไรแต่ที่ผมอยากให้ท่านคิดไงถูกปะผมอยากให้ท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะผมเคยเจอมาแล้ว นะฮะก็คือไฟแนนซ์มาตามผมนี่แหละพี่บีลูกค้าไม่จ่ายค่างวด เนี่ยครับก็เพราะคิดอย่างเงี้ยฮะ ถูกปะ คือเอาที่เราไหวเราอย่าไปฟังคนอื่นนะครับตามเดขับที่เขาแนะนำกันนะโอเคมันได้แต่ว่าท่านต้องเอาตัวท่านนะเป็นที่ตั้งไม่ใช่ไปเอาความคิดคนอื่นเป็นที่ตั้งนะพอเรามีปัญหามาปุ๊บอ้าวชิบหายแล้วซวยแล้วกูไม่มีตังค์จ่ายค่างวด มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องรถโดนยึดเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยเพราะคิดแบบเนี้ย เนาะเอาตามที่เราไหวเอาตามที่เรางบเราไหวนะ อันนี้แนะนำ เพราะอะไรรู้ไหมฮะพี่บี รถพี่บีไอตัว L เนี่ย นะครับ ก็เอาตามที่เราไหวเหมือนกันก็บวกอุปกรณ์เข้าไปในราคารถเหมือนกันรถพี่บีนะครับอันนี้แนะนำก่อน นะแต่ ท่านจะไปคิดตัดสินใจไงของท่านก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้าตัดสินใจของท่านว่าท่านจะเอาเงินที่มีอยู่เทไปกับการออกรถทั้งหมดเลยก็ได้หรือท่านจะแบ่งอีกครึ่งนึงหรือว่า 30% จากเงินที่มีอยู่เอาไว้จ่ายค่างวดเอาไว้เวลามันช็อตตรงๆประมาณนี้เนาะ สำหรับ มนุษย์เงินเดือนพี่บีก็มนุษย์เงินเดือนเนาะเราไม่ได้คาบช้อนเงินทองทองออกมานะครับก็เห็นใจกันนะเอาที่เราไหวอย่าไปยึดตามที่คนอื่นคิด เพราะเวลาถึงเวลาเดือดร้อนจริงคนอื่นเขาไม่ช่วยเรานะ มันอยู่ที่เราแล้วถูกไหมครับ พี่บีแนะนำ เพราะพี่บีเคยเจอประสบการณ์มาแล้ว นะครับมาเล่าให้ฟัง ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคือ ลูกค้านะครับที่ยังไม่ได้เสพคลิปนี้ไม่ได้มาดูคลิปนี้เนาะออกรถจากที่อื่นมานะครับอยากจะได้จัดทรงแบบนี้อยากได้ feeling แบบพี่บีที่โม้ไว้เนี่ยนะครับก็มาหาพี่บีได้พี่บียินดีต้อนรับนะครับให้การรับประกันเหมือนกันด้วย นะครับให้การรับประกันนะครับเหมือนกัน2 ปีเหมือนกันนะก็มาจัดช่วงล่างจัดล้อมงล้อแม็กให้กับพี่บีได้นะครับเดี๋ยวให้พี่สิทธิ์เขาจัดการให้ถ้าอยากได้ช่วงล่างจบๆแบบนี้นะครับ ก็คือบางคนน่ะเขาซื้อรถแต่งเขาดูหลายอย่างไงเขามีความรู้เขาดูหลายอย่างเขาดูในขับนะครับเขาถกเถียงเขาเจรจากันช่วงล่างจบไม่จบเนาะมันก็มีข้อมูลนะครับแต่คนที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะพี่บีอยากให้ได้ดูคลิปนี้ก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจจองตัดสินใจซื้อท่านดูดีนิดนึง นะครับรถท่านซื้อเป็นล้านนะผ่อนจบอ่ะรุ่นนี้นะครับรวมดอกเบี้ยแล้วเป็นล้านนะบอกก่อนเพราะราคารถก็ 900,000 แล้วถูกป่ะเอามันจบทีเดียวนะฮะบางคนเน้นสวยแล้วไม่จบ ไปเจ็บ นะครับก็ฝากไปด้วย แล้วก็ การที่เราจะแต่งรถเนี่ยขอคำแนะนำให้คำแนะนำนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่บีเองก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามแนะนำ ขอคำปรึกษาว่าพี่บีหน้า2หลัง4หน้า1หลัง2การโหลดอะนะครับหรือว่าหน้า2หลัง3เนี่ยนะครับยังไงมันดีกว่ากันนะครับอันนี้เนี่ยพี่บีบอกได้เลยว่าดีเหมือนกันหมดผมไม่รู้ว่าเซลล์แต่ละท่านพูดอย่างนี้หรือเปล่านะ มันดีเหมือนกันหมดสวยเหมือนกันหมดทุกทรง มันอยู่ที่อะไรวะ การใช้งานของเรา การบรรทุกรถบรรทุกของมันใช่บรรทุกรถการบรรทุกของการบรรทุกคนการใช้งานประจำวันมีบรรทุกบ่อยไหมนะครับมาสอบถามพี่บีก่อนได้ เดี๋ยวพี่บีจะเอาประสบการณ์ที่พี่บีเนี่ยเล่าให้ฟัง นะฮะ หน้า2หลัง4ไม่ได้เหมาะกับทุกคน นะครับบอกก่อนนะ หน้า2หลัง5ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็หน้า1หลัง2ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนโหลดหน้า1 2ไปไม่พอใจกลับมาให้แก้ทรงใหม่เอาเตี้ยกว่าเดิม นะฮะบางคนโหลดหน้า2หลัง4ไปไม่พอใจกลับมาใหม่ให้แก้ใหม่เป็นหน้า1หลัง2เพราะฉะนั้นการแต่งรถเราเอารูปหรือความสวยงามที่เราเห็นเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะครับบอกก่อนนะ ตามประสบการณ์ นะครับเพราะผมเคยบ้ากับความสวยงามมาแล้วรถเนี่ยจริงๆแต่ไม่จบผ่านมาก่อนเละเทะเหมือนกันมีประสบการณ์หมดนะครับอันนี้บอกก่อนเนาะก็ในเรื่องของทรงหรือว่าการใช้งานเนี่ยถามพี่บีก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าพี่บีที่จองเข้ามาเนี่ยเขาก็ถามกันอยู่แล้วถามก่อนที่จะแต่งจัดทรงอยู่แล้วว่าเอ้ยพี่บีผมทำงาน พี่บีอะไรเป็นคนถามเอ้ยพี่รถบรรทุกไหมแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงบ้างชีวิตประจำวันนะ มี คนเยอะนั่งเยอะไหมอะไรประมาณนี้ออกต่างจังหวัดบ่อยไหมพี่บีก็จะแนะนำว่าทรงไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับแต่ สายสวยจริงๆก็ต้องหน้า2หลัง4อันคือไม่ใช่สายแบกไม่ใช่สายบรรทุกนะครับแล้วก็ไม่ใช่สายรูดด้วย บอกก่อน นะครับ อันนี้มันลึกนิดนึงก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบนึงในวันที่แต่งรถแล้วกันเนาะสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่บีจะได้เล่าประสบการณ์ละเอาที่แบบท่านออกรถไปจบทีเดียวใช้ยันจนถึงลูกบวชเลย อย่างนั้นแหละเนาะฝากด้วยวันนี้น้องเบนซ์พาลูกค้าชมรถคันนี้หน่อยนะครับรถของพี่กิติศักดิ์เตรียมส่งมอบที่ สมุทรสาครนะครับยีราฟแคะแท้โหลดหน้า1หลัง2นะครับแก้เพลาพร้อมโช๊คโปรเฟนเดอร์ขับวิ่ง120คันนี้นะเข้าโค้ง105นิ่งๆเลยบอกก่อนนะครับรูดได้สบายไม่เก็บดากครับเชิญเลยครับ